สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวอะไหล่รถนะครับ ก็ วันนี้จะเป็น volvo V70 นะฮะ V70 Van นะฮะเครื่อง 2.3T นะครับ เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนนะครับ ไฟท้ายนะครับ สภาพดีนะครับ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ ก็จะมีร่องรอยการใช้งานบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ข้างนี้นะครับ ใช้ได้นะครับ เบิกใหม่แพงมหาศาลเลยนะครับมือสองก็พอใช้ได้นะครับ ตัวรถก็จะเป็นสีบอลทองนะครับ ถ้าในเล่มจะลงว่าสีน้ำตาลนะฮะ แต่ถ้าภาษาชาวบ้านเราก็จะบอกว่าเป็นสีบอลทองนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะมีสปอตไลท์นะฮะ ไฟหน้าก้านปัดนะฮะ โอเค กระจังหน้านะครับ นี้ก็สปอตไลท์นะครับ ไฟหน้าก้านปัดนะครับ ให้ดูรอบรถก่อนนะครับ กระจกมองข้างนะครับ แหลกหลังคานะฮะ ประตู ชุดประตู นะครับ แหลกหลังคา ชุดฝาท้ายนะครับ นี่ครับให้ดูด้านหลังนะครับ ก็อันนี้จะเป็นแผงหลังนะครับ ตรงนี้ก็เปื่อยนิดหน่อยนะครับ แต่ตัวพลาสติกยังอยู่ดีอยู่นะครับ ให้ดูด้านในนะครับ ฝ้าเพดานนะครับ นี่ก็เป็นกล่องซีดีนะครับ นี่แผงประตูนะครับ แผงประตูสวยนะครับ 80-90% นะฮะ ตัวมือเปิดตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ ทุกบานนะฮะ ลงขายอยู่นะครับ นี่นะครับ ข้างนู้นก็สวยนะครับ คอนโซลกลางนะครับ รุ่นนี้มีโทรศัพท์ด้วยนะครับ ข้างคนขับนะฮะ แผงประตูสวยพอใช้ได้นะครับ ปุ่มอะไรก็อยู่สภาพดี แต่ตัวนี้ตัวปรับกระจกจะแตกไปนิดนึงนะฮะแต่ก็ยังกดได้อยู่ แต่ว่ามันแตกนะครับ นี่ด้านในนะครับ ก็วิทยุขายไปแล้วนะครับอันนู้นแผงประตูข้างนู้นนะครับ ก็สภาพดีมือจับอยู่ในสภาพดีนะครับในชุดคอนโซลกลางนะครับ นี่ก็เปิดได้นะครับ โทรศัพท์ก็ยังอยู่นะครับ ชุดใส่เหรียญ อันนี้ที่วางแก้วนะครับ กดก็ยังเด้งอยู่นะครับ หัวเกียร์ชำรุดนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ บังแดดนะครับ ไฟเพดานกระจกมองหลังใช้ไม่ได้นะครับ เสียแล้วประหลอดเสียนะครับ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องก็เป็นเครื่อง 2.3 เทอร์โบเกียร์ออโต้นะครับ โอเคนี่ครับ ก็ฝากระโปรงเปิดได้ปกติก็แสดงว่าโช้คฝากระโปรงไม่เสียนะครับทั้งสองข้างอันนี้เครื่องนะครับ ก็คือเครื่องเนี่ย มันเสียเพราะว่า ออยเครื่องน่าจะแตกนะครับก็มี น้ำมันเครื่องปนอยู่ในระบบหล่อเย็นนะครับก็สันนิษฐานว่าออยน้ำมันเครื่องแตกนะครับก็อาการประจำของรุ่นนี้นะครับ กล่องเครื่องนะครับ ก็จะเป็นเบอร์นะฮะ HL.2 นะครับกล่องเกียร์ 27.1 นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดหม้อกรองอยู่สภาพดี Air 4 นะครับน่าจะยังใช้ได้อยู่แหละเพราะว่ารถคือเขาขับได้ รถขับได้ก็แสดงว่าเกียร์น่ะใช้ได้แต่ปัญหาก็คือที่เขาจอดทิ้งเพราะว่า เครื่องน้ำเข้านะครับเราก็อยู่ต่างจังหวัดอาจจะหาอู่ทำไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กระจกหน้าสภาพสวยนะครับกระจกหน้าไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ฝากระโปรงนะครับสภาพดีสีด่างนิดนึงนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็อะไหล่รุ่นนี้นะครับ volvo V70 p2 นะครับปี 2001 นะฮะ ก็ สอบถามอะไหล่ได้นะครับสนใจที่ไหนก็รุ่นนี้มีม่านหลังด้วยนะครับนี่ม่านหลังนะฮะ โอเคม่านหลัง นะครับ ไม่ได้ลองสตาร์ทเครื่องนะครับเพราะว่า แบตใช้ไม่ได้นะครับ แล้ว ก็รู้อยู่แล้วว่าเครื่องมันน้ำมันเข้านะครับก็เลยไม่ได้ลองสตาร์ทนะครับ ก็ ขายอุปกรณ์ส่วนอื่นๆนะครับที่มันยังใช้งานได้อยู่นะครับก็ หน้าร้านอยู่ลำลูกกาคลอง 3นะครับก็ลูกค้าก็สั่งได้สอบถามได้นะครับรุ่นนี้กระจกพับได้นะครับข้างขวาพับได้อยู่นะครับแต่ว่าข้างซ้ายรู้สึกว่าจะเป็นกระจกเขาเปลี่ยนมาใหม่เป็นของรุ่นอื่นที่มันทรงเหมือนกันแต่พับไม่ได้นะครับ นี่นะฮะ คนละสีนะครับแสดงว่าเปลี่ยนมานะฮะอาจจะเป็นของพวก S80 S6 นะครับมันพับไม่ได้นะครับเมื่อกี้ลองกดพับแล้วพับไม่ได้นะฮะ ก็ตามนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ สอบถามได้นะครับ แยกชิ้นยกคันหรือยังไงก็โอเคนะครับสอบถามได้ครับขอบคุณครับ